คนสองวันเกิดนี้มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีจากลูกหลานบริวาร ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าจะเป็นคนเกิดวันไหนบ้างใน2วันเกิดนี้ต้องดูคลิปนี้ให้จบ สำหรับช่วงนี้บอกเลยว่าคนทั้งสองวันเกิดนี้เนี่ยมีโอกาสอย่างมาก ที่จะได้รับข่าวดีข่าวน่าดีใจจากลูกหลานบริวารของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีลูกมีหลานก็ได้ เรื่องของการเรียนการศึกษาเรื่องของการงานก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่กำลังรอลุ้นเรื่องข่าวดีของลูกหลานตัวเอง คนสองวันเกิดนี้ได้รับข่าวดีแน่นอน คนที่เกิดวันอังคารและคนที่เกิดวันพฤหัส คนสองวันเกิดนี้เนี่ยมีโอกาสมากๆที่ช่วงนี้จะได้ข่าวดีได้รับข่าวมาจากลูกหลานบริวารของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จการเรียนการศึกษาการสอบแข่งขัน การสมัครงานและได้งาน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยใจฟูได้มากๆเลย และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้รับข่าวดีแบบนี้แล้ว ก็แนะนำว่าให้พาบุค